อะไรครับเนี่ย
มันมีอยู่คำหนึ่งนะกงอ่ะ
เออ
อะไร
กงเก็บกราฟกงเก็บกราฟ
สวัสดีจ้า
โอเคครับทุกคนนะครับ
เอาไม่ต้องเปิดคลิป
อ้าวเขาเอาแล้วเขาเอาแล้วเขาเอาแล้วสวัสดีจ้าแล้ว
ไม่ต้องเปิดคลิป อ๋อสวัสดีจ้าก็จ้าเลยเหรอ
ไม่บอกแล้วว่าเรามาเล่นเกมต่อคำอะไรไม่มี
เฮ้ยไม่ต้องบอกเขาไม่บอกกันแล้วคือวัยรุ่นอเมริกา
เฮ้ยเขาไม่บอกกันแล้ว
จ้าคำแรกก็ก็งงแล้วล่ะ
สมัยเนี้ย
เออแล้วจ้าอะไรอ่ะ
เรามาต่อคำกันดีกว่าครับทุกคน
จ้ามันไม่มี
อ่า
อ๋อ
คำคำคำศัพท์อะ
อ่ะลืมอ่ะ
อ่ะ
ทุกคน
คนไทย อ่า
ไทยแลนด์
เออ
แลนด์มาร์ค
เอาว่ะ
มาอะไร
หนึ่ง สอง
สอง
สาม สี่
มา
ห้า
ไม่ทันไม่ทัน
หมดเวลา
มาร์คหน้า
ช้าเกิน
มาร์คอภิสิทธิ์เนี่ยได้หมด
มาร์คซิกเกิลเบิร์ก
น่า
มาร์กอะไรนะมาร์กอะไรนะ
ได้หมด
มาร์คซิกเกิลเบิร์ก
เออ ซิงเกิลเบิร์กเนี่ยซิงเกิลเบิร์ก
หรือว่าตอนแรกตอบอะไรมาร์คปริน
มามาลิ
เขาไม่ได้หมากปริน
ไปฉีก ไปฉีกมาร์คมาลินซะแล้ว
มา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 
อุ้ยโอ้ยบอกมา
อ่ะอันนี้เริ่มเริ่มคำไหนก็ได้
เริ่มใหม่คำไหนได้มา
คำไหนก็ได้
แก้มแดง
เออ
แดงจัง
อ่า
เออ
จัง
จังกึม
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรกังกึมคืออะไร
จัง เลย
เออ
อ่า
เลยแล้ว
แล้วไงอ่ะ
อ่าเหรอ
อ่ะ
อ่ะไป
ได้ได้ได้
ไม่ได้
นะได้
ไม่ได้
ได้
อ่ะโอเคโอเคอ่ะอยุธยาเฮ้ย ยา
เอาวะ
ยาพารายาพารา
เฮ้ย
เออเราเรือ
หนึ่ง
ยังสิ
หนึ่ง
หนึ่ง
ลา
สอง
สา
สาม
ม
ลาอะไรวะ
ลาอะไรก็ได้ลาอะไรก็ได้
สี
ลาเนื้อ
่
อะไรวะ
ปากไม่ค่อยแดงมาก
อ่า
เหมือนป้ายแบบรักอะป้ายแบบกลัวโดน
เออ
อ่า
ตีอะ
ป้ายซอฟอะ
เอออ่ะ
เอาพี่เอาพี่เหรอ
ขึ้นอะไรก็ได้
อ่าอะไรก็ได้
พิษณุโลก
โอ้โห
อ๋อ
โลกโลก
อ่า
โลก
หนึ่ง
โรคระบาดโรคระบาด
น่า
เฮ้ย
ไม่ได้
คนละโลก
คนละโลก
โลกกว้าง
เออ
เออ
กว้างขวาง
เออ
ขวางว่ะ
มันมีนะ มีเหรอ
เอาเร็ว
ขวางหน้าขวางตาว่ะ
ขวางหน้าตา
เอาหน้าของตาตา
ตา
อ่าตาตา
ตาดีเฮ้
ดีใจ
ใจดี
ซ้ำซ้ำซ้ำแล้ว ใจดีอะไรแล้ว
ก็ดีใจก็ใจดีอะ
ต้องใจอย่างอื่นแล้ว
ใจอะไรใจอะไร
เอาใจไม่ได้เหรอใจ
เออ
ใจอะไร
บาง
อาใจบาง
อ่าใจ
เอ อ บาง
บางประกง
เอ
อ่า
กงนก
เออ
ไม่ได้
อ่ะ
กองนี้กองงอไม่ใช่กอรอ
ไม่ได้กะลง อ่ะกงกง
เอาแล้วเอา
กงกงกรรม
เฮ้ย
ไม่ได้ได้กงเฮ้ยไม่ได้ก
กงอะไรวะ
หนึ่งกงอะไร
เออ
สองกงอะไร
สาม
กงอะไร
สี่ ฮะ
ไม่ได้
เอาเขียน
มันกอรอกงไม่ได้เหรอ
ไม่ได
ไม่ได้ดิ
้
อะไรครับเนี่ย
มันมีอยู่คำหนึ่งนะกงอ่ะ
เออ
กงอะไร
กงเก็บกราฟกงเก็บกราฟ
กรุงเทพ
กงเก็บกราฟ
ออกกรุงกรุงเทพเหรอเนี่ย
แต่ตอนเนี้ยกงกงมาก
โกง
อยู่ดีก็โดน
เออ
อ่า
นิดนึงได้อยู่
อ่า
หันมา
สังคัง
เฮ้ย
ว้าว
พัง พัง คอควาย ขาพัง
หนึ่ง
คำแรกมาโดนเลย
สอง สาม
ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง อ่ะโดนโดนโดน
คลัง
ยอมยอม
คลังนี้มันคือคองออย่างเดียวเลยนะถ้าคลังอะ
พังอะไร
สปอนเซอร์ไม่เข้าบ้างวะ
เดี๋ยว
เขาให้มาเล่นเกมบอกความในใจ
เอาเอา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทำไมสปอนเซอร์ไม่เข้าบ้าง
เออ
อันนี้พูดในเกมเหรอ
เรื่องจริง ระบายระบาย
บ้าง
บ้างนครินทร์
เอออันนั้นมันป้า
บ้างล่ะ
อ่า
อ่า
โอ้
เงียบกิ๊บ
ละอะไรอ่ะโดน
ละเรื่องเราวุ้ยติดให้
ละเหรอ
ละหลวม
เฮ้ย
ได้ดิ
ละหลวม
ละหลวมอ่ะละหลวมอ่ะ
ไปได้ซะแล้ว ไปแม่นภาษาไทยซะแล้ว
ไปเล่นทางเก่งซะแล้ว
ไปเก่งไปทางหลังเก่งเลย
ละหลวม
อ้าว
ละหลวม ละหลวม หลวมตัว
เออ
อ่า
อ่าได้ตัวเหม็น
ตัว
เฮ้ย
เอาชี้ทำไม
หมายถึงว่าหมายหมายถึงใครไม่โดนใช่ไหม
บูลลี่ไหมเนี่ย
เหม็นมาก
เนื้อ
โอ้ มากกว่า
กว่าอีก
ทิ้งทิ้ง
หนึ่ง
อีกด้วย
อะไรนะ
อีกด้วย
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 ด้วยกัน
เออ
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 หนึ่
กันนะกันนะ
ง
อ่า
เออ
ฮะ
ฮะ
กันนะกันนะ
กันนะ
กันนะ
เออ
นะจ๊ะ
ฮะนะจ๊ะ จ๊ะจ๋า
อ่า
จ๋าเดอะมูด
ไอ้
จ๋าสยาม
โดน
โอ้ยคอยทีเดียว
อันนี้คือเป้าหมายนะ
เออ
เป้าหมายเราทำสำเร็จแล้วคือ
อ้าวเหรอพี่เบลเหรอ
อยากให้อยากให้ระฆังโดน
โอ้นี่หนูไปคนแรกเลยไหม
โดนสอง
เฮ้ย เอาบทลงโทษน้ำกุ้งน้ำกรดมาล่าดหัวดีกว่ามั้ง เบาไป
โหดเกิน สำเร็จแล้วคือโดนทั้งคู่
โดนทั้งบ้านดีกว่า
วันนี้ วันนี้ใครเป็นผู้รอดชีวิต
บิว
ค่ะ
ไม่โดนไม่ได้วะ
ที่จริงน่าจะเป็นคนโดนคนแรกนะ
อืม
ไปไปติดไปเล่น
เออได้ทุกคำเลย
ไปติดทางเก่งซะแล้วอ่ะ
อืม เราไปทางอัจฉริยะเกิน
ไปแล้วค่ะสวัสดีบ๊าย
โอเคครับผม
เย
บาย
้